Hi everyone. อ่าเมโลดี้สวัสดีครับสวัสดีพี่ไอซ์แล้วก็สวัสดีพี่โซเลียงด้วยนะครับ ใช่ไหม คิดถึงเมโลดี้เหมือนกันครับ มาชาร์จพลังหน่อยเร็ว มาชาร์จนั่นแหละ ไปแล้วมาชาร์จพลังหน่อย อุ้ยปากซีดอีกแล้ว ลืมทา กินข้าวยังครับ กินไปแล้วครับ เฮ้ยตอนนี้วันอะไรอะวันพฤหัสปะ ใช่ Hi ซินเจ้า Hello from Japan. อ่า โอไฮโอ こんにちは อ่ะ こんにちは คิดถึงคิดถึงเหมือนกันนะครับเป็นไงบ้างวันนี้ทำงานกันละสิใช่ไหมนี่ก็จะไปทำงานเหมือนกัน สวัสดีครับน้องเจนสวัสดีครับพี่โจ Hi Super shy, super shy, wait a minute, come and break your mind, break your mind, you know you gonna move my mind. All the time, you all the time, you want super shy. Morning อย่าบอกนะว่าพี่กี้เพิ่งตื่น ขอสองตัวลูก เจไม่เคยแบบถูกเลย ให้หวยคนอื่นได้แต่ให้ตัวเองไม่เคยได้เลย Super Shy เจมชอบ Super Shy เวอร์ชันหนึ่งที่เปิดมาในทีทีอ่ะแล้วเจมแบบ โอ้ยชอบมากเป็นเป็นสไตล์ อาร์ แอนด์ บี อาร์ แอนด์ บี ใช่ I'm super shy, super shy, wait a minute, but break your mind, break your mind, the little thing can talk on my mind. All the time, all the time, you want it super shy, super shy.
พี่เบิร์ดสวัสดีครับ Hi there. Hi. How are you? อยากเต้นอ่ะพี่เบิร์ดอยากเต้นมาก ซินเจ้าครับ Guy, what are you doing now? แต่เจมอาจจะไลฟ์แค่แป๊บเดียวนะครับทุกคนว่าตามสไตล์เหมือนเดิมไลฟ์บนรถไลฟ์นานไม่ได้เดี๋ยวเมารถ เวลาว่างคือบนรถ โดดเรียนเพื่อมาดูไลฟ์พี่เจมส์เลยค่ะอย่าให้ครูเห็นก็พอ มาเต้นหนึ่งคอนเทนต์ได้เลย แต่ตอนนี้แบบติดคำนี้อยู่บนหัว ติดคำนี้อยู่ในหัวมากเลยอะ I'm go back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  จริง and back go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  back จริง back ทั้งวัน Turn up, turn up, turn this me. You look like James Wu. Oh no, I'm not a James Wu. Just kidding. ทุกคนจะได้เข้าใจว่าตอนไลฟ์อยู่บนรถมันเป็นแบบนี้ทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นนิ่งๆใช่ไหมแต่เจมเป็นแบบแบบเนี้ย Did you drink orange coffee today? Oh no, I want to so much. I need caffeine.
อ้าวใช่ อะไรนะ ลืมเลยว่าจะพูดว่าอะไร ช็อตอะ พี่นัทสวัสดีครับ เซเว่นเหรอ อ่า Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, seven days a week. คือเพลงนี้ทำให้เจมแบบ เรียงเดือน เอ้ยเรียงวันได้ถูกต้องมากๆ เพราะปกติเจมจะเรียงวันภาษาอังกฤษได้ไม่ค่อยโอเค สักเท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่เพลงของเพลง เพลงเซเว่นก็จะเป็นเพลงที่ทำให้เจมเรียงวันได้ เพราะว่ามันต้องฝึกร้องใช่ปะแล้วก็ต้องฝึกแบบ เรียงด้วย อย่างเช่น Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday week Monday Tuesday Wednesday เอ้ย Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday week ขอกำลัง ขอกำลังใจในการเรียนหน่อยค่ะ ตั้งใจเรียนนะครับผม ตอนนี้ก็ปิดไลฟ์พี่ไปเลย <laughs> แล้วก็ตั้งใจเรียน พูดเล่นพูดเล่น พักละสีก็เลยดูได้ จมูกแดงใช่ ต่อให้ไม่ได้ทำอะไรก็แดง ตอนเป็นภูมิแพ้ก็คือแดงกว่านี้อีก แดงแบบเป็นสีแดงเลยอะ เมาส์กองพี่เจนหน่อยเหรอครับ ก็ อ่าบรรยากาศกองก็จะคนละ mood กับอย่าเล่นกับอานนท์ใช่ไหมคืออย่าเล่นกับอานนท์เนี่ยก็จะเป็นแบบดราม่าเป็นโรแมนติกเป็นดราม่าอะไรประมาณนี้ครับทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าอย่าเล่นกับอานนท์เป็นแบบไหน แต่กองของพี่เจก็คือแบบคนละ mood กันเลยครับทุกคน <laughs> คือ ขำอะแล้วด้วยความที่ยิมอะยิมเล่นยิมเล่นเป็นเจดได้แบบ คือ ไม่ได้มองว่าเป็นยิมเลยอะมองคือมองว่าเป็นเจดเลยอะ การแบบทำน้ำเสียงทำท่าทางหรือว่า นิสัยของตัวละครของเจดอะ มันทำให้เราแบบบางบางซีนอะไรอย่างเงี้ยเป็นซีนที่ อ่าอันนี้แบบแอบ spoil นิดนึงอ่ะก็คือ มันเป็นซีนที่แบบ เจดจะโวยวายหรืออะไรสักสักอย่างหนึ่งอะ แล้วยิมอะ แล้วยิมแบบเหมือน improvise หรือว่าอะไรสัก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 แบบหรือว่าอะไรสักอย่างจิมจำไม่ได้ที่แบบจะ improvise แบบเหมือนร้องแบบโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือด้วย character ของเอื้อใช่ไหมจะต้องนิ่งๆจะต้องแค่ยิ้มอย่างเงี้ยขำพรืดแบบหลุดขำอะ เพราะว่า character ของเจด หลุดขำบ่อยมากไม่สามารถหยุดได้จริงๆก็อาจจะหลาย take หน่อยครับเพราะว่าเจมหลุดขำนี่แหละ แต่อยากบอกเลยว่าสนุกมากครับทุกคนแล้วน้องไม้ก็คือหล่อ หล่อแบบ หล่อแบบ จะพูดคำนี้ได้ไหมแบบหล่อแบบ วัวตายควายล้มอะ หล่อแบบนั้นเลยอะ คืออยากให้ทุกคนดูจริงๆครับแบบ ด้วย character อ่าส่วน character ของเอื้อกับของคิงก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมก็จะมีความแบบเออก็ด้วยความที่ตอน อี พี สุดท้ายก็จะเป็นแบบว่าเป็นคู่รักกันกันแล้วอะไรประมาณนี้ครับผมก็คือแบบ มั่นหรือแต่งงานกันกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบเออแบบเชิงบวกขึ้นแบบ positive มากขึ้น มันก็จะไม่ได้ขมแบบเหมือนอย่าเล่นกับอานนท์ละ ก็บรรยากาศโดยรวมของกองก็ดีครับดีแบบดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย มันสนุกอะ แต่ก็อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆฮะเพราะว่า comedy มาก ขนาดคนที่เล่นกันเองยังขำไม่อยู่เลยเอ้ยยังขำไม่ไม่หยุดเลยขำไม่อยู่คืออะไรวะ ใครแอบจุ๊บมา ก่อนที่บอกใครจะแอบจุ๊บอะถ้าเบื่อจุ๊บจริงจะล้างออกไหม เต็มหน้าขนาดนี้ ใช่ก็อยากให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยครับผมแบบทุกคนในกองของพี่เจคนกลางเลยไม่ว่าจะเป็นก็เอ่อก็จะมีติวเตอร์ยิมโทมัสพี่ปาร์คพี่มาร์คเจมพี่เน็ตแล้วก็ฝากน้องเลโอไต่ด้วยนะครับผมก็ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้ว ก็แบบ เอาจริงๆก็ โอ้ยอยากดูสักตอนหนึ่งก่อนอะ <laughs> เพราะว่าตอนถ่ายมันขำจริงทุกคนมันขำมากอะแบบ มูดโดยรวมด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้แล้วว่าตอนตัดออกมาจะเป็นยังไง พี่เน็ตอยู่ไหน ตอนนี้พี่เน็ตก็น่าจะกำลังจะมา ที่เอ่อที่ทำเอ่อที่ที่ทำงานครับ ใช่กำลังจะมาที่ทำงานเหมือนกัน เพราะว่าเจนก็กำลังเดินทางไปเหมือนกัน ใช่ อยากดูไอ้นี่แล้วอะ อยากดูจูจูสึไคเซ็นแล้วว่า Attack on Titan ก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน น่าจะปีหน้าเลยไหม คือนี่ดูแบบ อ่านมังงะจนจบแล้วอะ รู้อยู่แล้วว่าเออ เรื่องปลายทาง มันเป็นแบบไหน แต่ว่า อยากดูแบบอนิเมะเพราะว่าอนิเมะมันมันมัน มันเวอร์มากอะมันดีมากเลยอะ ก็ต้องรอครับ สิ้นปีเลยเหรอพี่ ไหนดูสิ ว้าย I'm back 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 จริง and back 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 จริง โอ้คือเอาจริงว่าช่วงเวลาเนี้ย คือมันเป็นช่วงเวลาที่ ทุกคนกำลังกลับ รถติด ทุกคนทำงานใกล้จะเลิก เด็กเรียนก็ถ้าเปิดตอนที่เจมเรียนอยู่ก็น่าจะประมาณสี่โมงเย็นเลิก กำลังแบบ ไปซื้อขนม กันกับเพื่อน หรือมันก็เล่นบาสหรือมันก็ ไม่ว่างเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากำลังรอพ่อแม่มารับหรือว่ากำลังกลับบ้าน แต่คนดูแบบ สามพัน กว่าคน ขอบคุณมากนะครับ กลับกันดีๆนะ ในระหว่างที่ทุกคนกลับฉันก็จะกำลังมากลับกำลังไปทำงาน เอาจริงๆอะคืออยากไว้ผมยาวนะแต่แบบ เราก็เป็นคนผมหนาซะด้วยสิ ขนาดผมสั้นใช้เวลาเป่าผมประมาณห้านาที ถ้าผมยาวแบบ ยาวผมปะบะเลยก็น่าจะประมาณ ครึ่งชั่วโมง ตายละ เอาไงเดีย แอบชอบคนชื่อเจมส์สุค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ไปบอกเขาให้นะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจมส์ขอตัววางไลฟ์ก่อนนะครับผม ไปละ